สวัสดีครับ อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับวันนี้ แนนบอยมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมนะครับ อันนี้ก็คืออำเภอนางรองนะครับผมนะครับติดหน้าโรงพยาบาลนางรองนะครับ นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยว แนนบอกว่าจะพามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับเลี้ยงจริงเปล่าแต่ว่า พี่คนนึงแกบอกว่า รู้หลังรถไม่รู้เป็นอะไรให้มาดูหน่อย ไม่รู้รอยอะไรนะครับมาเดี๋ยวมาดูนะครับผม เฮ้ยเนี่ย คือรอยอย่างครับผม อยากหู FC ท่านใดนะครับผมที่แบบ รู้นะครับ ในด้านนี้นะ บอกเลย ช่วยดูหน่อยครับช่วยดูหน่อย เนี่ย วันนี้เป็นวันที่16หรือเปล่าน่าจะใช่นะ เนี่ยครับรอยแบบนี้นะครับผม นี่ครับ สุดครับ น่าจะ เป็นตั้งแต่ประมาณบ่ายๆหรือเปล่าหรือว่า หัวค่ำนะครับผม ห้อยอย่างนี้ไอ้ปะ
<coughs> เป็นของพญานาคนะ
<laughs> เสื้อเรื่องพญานาควะครับผมนะครับ
เสื้อเนาะ
นี่แล้ว อีหลีเลยเนาะ แบบ ห้อยแบบจังเสีย
อืม
ก็บ่เคยเห็นนะ
อืม
เกิดมาก็บ่เคยเห็น
แม่นแท้ๆแล้ววะ
แมน ขับมานั่งรองมาจอดอยู่สนามบอลนะ
อืมแม่น
เพราะว่าน่าจะแมน
เก็ดงูเนาะ
แมนอีหลีแหละ เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับนี่ ชื่อว่าร้าน น้องวีรานะครับผมนะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนางรองนะ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นจะเป็นเนื้อนะครับผมนะครับ นี่เขาร้านบรรยากาศเขาก็ชิลๆนะครับผมชิลๆชิลมาก บรรยากาศก็ออกสีหนาวๆแหน่จักหน่อยนะครับ นี่หน้าร้าน นี่โรงพยาบาลนางรองนะครับผมข้างหน้า นี่ก็ตรงข้ามกับนางรองพอดีนะครับ อันนี้ก็ อุ้ยสาวนะครับผมผู้สาวมีผู้สาวพร้อม นี่ร้านนี้ก็สวย อาหาร ดีมาก เป็นไงล่ะ น้องก็ไปเสิร์ฟแล้วนะครับผม สูตรต้นตำรับหรือเปล่า น่าจะ เข้มข้นนะครับของ เรื่องเนื้อเปื่อยนะครับ ก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะสั่งอะไรก็ ติ๊ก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 ไว้เป็นกระดาษ ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่านะครับ3 ทุ่มกว่าๆนะครับเรามากิน ที่ร้านพี่แกนะครับผมอันนี้ก็พี่ เป็น เพื่อนของพี่นะครับผมนะอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ดูความเข้มข้นของ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม น้ำ เนื้อเปื่อยเนาะ เป็นสูตรเขานะครับผม ยอด บรรยากาศของร้านครับ ช่วงนี้ ก็แนนก็มากินนะครับ ได้ยัง เป็นยังไงนะ
น่ากินมาก
เป็นแต่แซ่บบ่
วันนี้กินฟรี
อันนี้ก็คือเจกิ๊กเลี้ยงนะครับผม
มาเจ้าของร้านเลี้ยง
อ๋อนี่บอเจ้าของร้าน บอแมนนะครับก็เจ้าของร้านนะครับผม เป็นไงนะ สุดยอดมีห้องแอร์พร้อมนะครับห้องแอร์มี ห้องแอร์ไม่มี ครับ นี่ นึกว่าเจ้าของร้านไม่ใช่นะครับ
โอ้ยว่าไทยนาน อร่อยค่ะอยากให้ฮะ
อ่ะลองกินโชว์ดิ กินโชว์ดิ
ไม่อิ่มอ่ะ
ฮะ ฮะไม่อิ่ม มี เจ้าของร้าน ตาย
ไม่กินได้แล้ว
อ๋อมากินได้แล้ว มึงหิวใช่ไหมอันนี้ก็เพื่อนผมนะครับผมนะครับตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ
หิวแล้วค่ะ
คือเขาค่อนข้างจะดื้อนะครับตอนสมัย
กินต้นมะขามกินต้นมะขาม
<laughs> ปีนต้นมะขามนะครับ
ตรงไหนตรงไหนต้องตอนกระทินกระขามเลย
อีกเอาไม้ฟาดหัวกู
ฮะ
อีกเอาไม้ไหม
เอาไม้ฟันหัวอีกต่างหากอ๋อตายหาละ
เปิดแล้วค่ะ
นี่ก็จะมีน้ำแก้หวยนะครับในตู้เลือกได้ ตามสบายใจลูกค้านะครับผม นะครับ
แม่มึงกินเผ็ดไหม
บรรยากาศอันนี้ก็ อ้าว แบดเบิร์ด นี่ ถือว่า ราคาใช้ได้ครับผมนะครับราคานี่ ลูกค้าคือ ให้ราคาพิเศษลูกค้าเลยนะครับ
เหี้ย
แต่ว่าแสบ นี่ราคาซ้ำนี่ คิดได้เบิร์ดครับผมนะครับ แสบกว่าหันอีกผมบอกเลย แสบกว่านั้นนะครับ
ซุปอร่อยมาก
ฮะน้ำซุปอร่อย
อร่อยไม่ต้องปรุง
ครับนี่ก็คือเดี๋ยวผมบอกเจ้าของร้านครับ
อร่อยไม่ต้องปรุงอ่ะนะ
ไม่เดี๋ยวบอกเจ้าของร้านบอกว่า อร่อยแค่น้ำใช่ไหม <laughs> อ๋อไม่ใช่
อร่อยไม่ต้องปรุงนะ
นะครับผม
อร่อยไม่ต้องปรุง
นี่คือถ้าตรงไหนฟรีเนี่ยก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะแวะร้านนั้นนะครับ
ไม่ต้อง เออเนาะไป
นี่ครับกับเจ๊กิ๊กนะครับเจ๊กิ๊กก็มาเลี้ยงเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขาจะเลี้ยงหรือว่าเขาจะไปก่อนผมนะครับ
ทำคลิป
นะครับ แต่ว่า นี่ครับก็จะเป็น เขาเป็นใครคือสองคน เมื่อผู้สาวครับมีผู้สาวเสิร์ฟน้ำเด้ วันนี้นะครับ นี่ กินกับเบิร์ดนะครับผม
อร่อยเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
เมื่อหลังเจกิ๊กเล่าก็สิมาเลี้ยงอีกนะครับผม อันนี้ก็เพื่อน บอกเลยเพื่อนคนนี้สุดครับผม นี่สุดอีหลี
งานหัวเราะยังรับรอง
เฮ้ยอันนี้ไม่รักเพื่อนแล้วว่ะ ไม่ได้นะครับงั้นก็ให้ผมกินแทนครับกินไม่หมดนะครับ
ได้เยอะ พิเศษได้เยอะมาก
อันนี้ไม่ใช่พิเศษอันธรรมดา
อันนี้ พิเศษ
เนี่ย เขาไม่ได้ให้พิเศษนะครับธรรมดาก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมนะครับถ้าพิเศษนี่หล่นถ้วยเลย เขายกมาแบบว่าเฟียดออกอะครับผม
ในมือ
นะครับมันเฟียดออกเลยดิผมบอกให้
แซ่บมาก
นี่ครับคือนินทามูนี่คือคนนี้มักนินทา คนนี้ก็คือส่งเสริมนะครับผู้ส่งเสริม
เนี่ย
เว้าพื้น
กำลังเติม
คือ เว้าพื้นมูนี่สุดยอด
โอ้
การที่เว้าพื้นมูนี่ว้าย
ไม่นี่เป็นเพื่อน
จวดจวดจวด
สุดละไม่เพื่อน
นี่ คนนี้ครับเบิ้งหน้าไว้
เรื่อง
เจกิ๊กนะครับผมนะครับเจกิ๊กแห่งโคกวดนะครับผม
ลูกเจ๊ไก่
คือมหาเศรษฐีของโคกวด เราพูดกันง่ายๆ <laughs> แล้วก็พูดกันง่ายๆนะครับผมนะครับ มีบุญวาสนาได้เจกิ๊กพามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็เจเน่นก็คือคนกินนะครับผม หมดไปจักจานแล้วมื้อนี้ จักกินหยังแน่ดอกมือนึงกินไปทั่วทิศทั่วแดนโอ้ตายหันละบ่ไหว จังซี่ก็คือ เขาต้องไปโผดวัดนะครับผมไปโผดที่วัดนะครับมันกินหลายโผด บ่ไหว เดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะครับผมเดินกลับพอดีนะครับ ร้านก็ ติดธนาคารกรุงศรีนะครับติดธนาคารกรุงศรีไม่ใช่ ร้านติดธนาคารกรุงศรีนะครับผมมันอยู่ข้างๆธนาคารกรุงศรีนะครับ
4 โมง
นี่เป็นไงล่ะ
ปกติตี 2แต่ช่วงนี้โควิดเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะคะร้านปิดเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนนะครับผมก็
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เจ๊กิ๊กก็ แดกไปที่เรียบร้อย
อิ่มแล้วค่ะ
แดกไปกี่จานแล้วเนี่ย
พี่ลูกถามเขาอยู่เลยว่า
กำลังท้องกำลังไส้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ทะเบียน5113นะครับ เป็นไง เนี่ย ห้อยอย่างวะ
ต่อกัน
ขอบคุณครับไอ้
ต่อกันครับผม เจ้าเชื่อเรื่องพญานาควะ
เดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยว
พญานาค
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาควะ
เออ ขอดูไว้ข้าง
สุดยอด
มัน
นี่
แม่นหรือว่าห้อยเอียงวะ
ห้อย
ดูข้างๆ เนี่ยชัดเจน
เอ๊ะ ยังว่าเนี่ยนะ
เนี่ย มาดูดิ
เนี่ยผม
เธอมันมีแบบว่า
เนี่ยถ้าเป็นแมลงมันไม่ควรมาถึงนี้ป่ะ
แมน
เออ แล้วแมลงอะไรมันจะอย่างเงี้ย ดูตรงนี้ยิ่งใหญ่นะ
อันนี้คืออะไร
ลงตรงนี้ด้วย
มันรอยงู
พญานาค
งูอะไรวะ
งูอหย่างวะนี่
งูยังเอา
คือสิมีขามีเนาะ
งูยังคือสิมีแบบว่าแผ่มาละแผ่ค่ะ
มันอันนี้
ขึ้นฮอด
ขาเปล่า
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาค
มันลอยแล้วเหรอ
ทะเบียน
ลองลงแล้วถามดูว่าอันนี้รอยอะไร
5113 นะครับ
ใช่
กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวเธอแต่เราไม่ได้ทำนะ ใครจะทำเอา ถามก่อน
จะเป็นอาชีพไหม
เสียเสียกับมืออื่นก็โหดหรอก เออ ไป
ตามสบายพี่ ตามสบาย
อืม
จ้า
เอาพี่บอกให้ดูแลแล้วพี่ชิ่งคนแรกเลยเหรอ
เออ
อ่ะแล้วก็ฝากติดตามแม็ค คันเร่งจมนะครับผม ผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็จะไปทำงานต่อครับผม สวัสดีครับ